ก่อนรับชมคลิป ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
ท่ามกลางฤดูหนาว ลมโชยหอบพัดความเย็นเยียบกระทบผิวกายจนหนาวสั่นสะท้าน พรานแก้วและพรานสอนสองพรานเพื่อนรักจากหมู่บ้านหนองบัวใต้กำลังเตรียมเก็บสัมภาระลงย่ามเตรียมตัวเข้าป่าเดินทางสู่ป่าหุบดงดำ ป่าลึกที่ผู้คนในหมู่บ้านเล่าขานกันว่ามีอาถรรพ์ลี้ลับคลี่คลุมไปด้วยม่านหมอกแห่งอาถรรพ์ ถือว่าเป็นป่าลึกที่รวบรวมสัตว์ร้ายภูตพรายผีป่าและเจ้าป่าเจ้าเขาพร้อมจะดลบันดาลหายนะต่อผู้เดินป่าที่ผิดครรลองได้ทุกเมื่อ มึงแน่ใจหรือว่าไอ้สอนว่าจะเข้าไปในป่าดงนั้นน่ะ แน่ใจสิวะไอ้แก้วเมียกูท้องโตจนใกล้จะคลอดอยู่แล้ว ไม่มีเงินจะซื้อกับข้าวกับปลาและเก็บสำรองเอาไว้ในยามที่ใกล้คลอด เนื้อที่ยิงได้คราวก่อนก็แลกเงินได้ไม่กี่สตางค์ตอนนี้แทบไม่เหลือหรอ ถ้าหากว่าได้หมูป่าหรือว่าเก้งตัวโตๆมาสักตัวก็คงพอแลกเงินได้มากโข ช่วยประทังได้ในยามที่นางสายใจเมียข้ามันคลอด แม้พรานแก้วจะมีลางสังหรณ์บางอย่างที่สัมผัสได้ว่าการเข้าป่าในครั้งนี้บังเกิดความรู้สึกทะแม่งทะแม่งพิกล แต่เขาก็พยักหน้าตอบตกลงไปอย่างเงียบๆเนื่องจากเข้าใจในความคับขันของเพื่อนพรานที่เคยร่วมเข้าป่ากันมาด้วยกันตั้งแต่ยังหนุ่ม ทั้งสองออกเดินทางแต่เช้าตรู่ เมื่อเดินเข้ามาในป่าทั้งสองกลับแปลกใจที่สัตว์ป่าพากันหลบซ่อนลี้หนีหน้าหมกซ่อนตัวกันอย่างผิดปกติ ราวกับรู้ตัวว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นรางร้ายเป็นอัปมงคลที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ จนกระทั่งเดินทางไปถึงป่าหุบดงดำในตอนเย็น พรานทั้งสองช่วยกันขัดห้างขึ้นบนต้นไทรใหญ่ใช้กิ่งไม้พรางตัวเป็นบังไพรอย่างแนบเนียน หลังจากกินอาหารเย็นกันบนห้างเรียบร้อยจึงพากันเอนหลังพิงลำต้นไทรเพื่อรอเหยื่อในยามค่ำคืนที่อาจจะพลัดหลงเข้ามาเป็นเหยื่อกระสุน เวลาผ่านไปนานจนครึ่งคืนยังไม่มีสัตว์ป่าตัวใดหลงเข้ามายังโป่งซึ่งเป็นสิ่งผิดปกติผิดแผกแตกต่างไปจากทุกครั้งจนทั้งสองคนที่ผ่านประสบการณ์ในพงไพรมาอย่างโชกโชนเริ่มที่จะวิตกกังวลบ้างแล้ว คืนนี้มันแปลกจริงไอ้แก้วล่วงเลยผ่านมาครึ่งคืนนานโขแล้ว ทำไมยังไม่มีสัตว์ป่าตัวใดเลยมันไม่เข้ามาที่ลานดินโป่งเลยสักตัววะ พรานแก้วพยักหน้ารับดวงตาคมกริบสอดสายไปรอบบริเวณดินโป่งรู้สึกสัมผัสได้มานานแล้วว่าป่าทั้งป่ากำลังนิ่งเงียบเนิ่นนานจนดูผิดปกติ ในขณะที่ทั้งสองกำลังเริ่มเหนื่อยล้าเวลานั้นงูจงอางตัวใหญ่ยาวเกือบ6 เมตรสีดำมาเมือง เกล็ดสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายระยิบระยับ เลื้อยผ่านพรายเลื้อยผ่านโคนต้นไทรไปอย่างเงียบเชียบ ความเคลื่อนไหวของมันราวกับเงาของมัจจุราชแห่งพงไพร พรานทั้งสองเหลือบไปเห็นลำตัวยาวของมันพอดี พลางฉุกคิดขึ้นมาในทันควัน ไอ้แก้วเอ็งเห็นไหมวะนั่นไงที่พื้นดินใต้ห้างตัวมันยาวเหลือเกินหนังของมันน่าจะได้ราคาพอสมควรเลยนะ พรานสอนร้องบอกตาเป็นประกายอย่างคาดหวังค่อยๆหยิบปืนลูกซองยาวขึ้นมาประทับเล็งอย่างมั่นอกมั่นใจ แต่พรานแก้วที่เห็นดังนั้นจึงรีบยื่นมือไปตะปบตัวปืนของพรานสอนเอาไว้อย่างทันควัน พลางส่งเสียงหนักห้ามปรามออกมา อย่านะไอ้สอนงูจงอางตัวนี้มันใหญ่ผิดปกติ ใหญ่เกินไปมันอาจจะเป็นงูบริวารของเจ้าป่าเจ้าเขา อย่าไปทำมันเลยปล่อยมันไปเถอะนะ แต่พรานสอนไม่สนใจคำห้ามปรามด้วยความหน้ามืดตามัวต้องการที่จะได้ในสิ่งที่ตนนั้นปรารถนานิ้วมือกระชากไกออกไปทันควัน เสียงปืนแผดสนั่น แต่ลูกกระสุนนั้นไม่สามารถทำอะไรงูจงอางยักษ์ได้ มันรีบเลื้อยหนีเข้าไปในดงทึบ ไอ้สอนเอ็งทำอะไรลงไปนะ เข้าป่ามาจนหัวจะงอกอยู่แล้วนะรู้ทั้งรู้ว่าทำแบบเนี้ยมันผิดป่า โถคราวนี้ได้ยุ่งกันใหญ่แน่เลย พรานแก้วตวาดดังด้วยน้ำเสียงที่ตัดพ้อ แต่พรานสอนกลับไม่สนใจยังยืนยันต่อความคิดของตน แล้วเอ็งจะไปสนใจทำไมวะ สัตว์ป่ามันก็คือสัตว์ป่ามันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินทองมาใช้จ่ายจุนเจือในครอบครัวได้ เอ็งอย่าคิดมากไปหน่อยเลยนะ เมื่อได้ยินพรานสอนกล่าวออกมา อย่างเข้าข้างตัวเองซึ่งผิดไปจากพรานสอนที่เขารู้จัก พรานแก้วรู้สึกตะขิดตะขวงใจแต่จึงได้นิ่งเงียบไปด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว ไม่นานนักสายลมแปรปรวนใบไม้สั่นไหวไปทั่วป่า เหมือนมีแรงมหาศาลไหลมากระแทกกระทัน ลมพายุพัดปรากฏดวงไฟสีเขียวเรืองรอง ลอยมาจากพงดงทึบ ดวงไฟที่เห็นมันมีลักษณะเป็นดวงไฟที่มีสันฐาน คล้ายค่อนข้างเป็นทรงกลมมีขนาดเท่าผลมะพร้าว มีจำนวน10 กว่าดวงที่พากันลอยล่อง จากต่ำเลียดพื้นค่อยๆสูงขึ้นจนเหนือยอดไม้ มันคือดวงผีขโมดหลายสิบดวงที่ล่องลอยทะยานเข้ามาใกล้ต้นไทรอย่างคุกคาม พรานแก้วที่เหลือบไปเห็นดวงไฟผีป่าที่เริ่มแห่แหนกันเข้ามาใกล้ ร่างเขาสะท้านขึ้นอย่างตระหนก หลุดปากอุทานออกมาอย่างขั้นคราม เวรแล้วไงไอ้สอน นั่นเอ็งเห็นไหมดวงไฟพวกนั้นเอ็งเห็นไหมเล่า พรานสอนที่นิ่งงันเมื่อได้ยินประโยคที่พรานแก้วลนลานกล่าวออกมาเขาเพ่งมองไปตามทิศทางที่พรานแก้วระบุ เมื่อเห็นดวงไฟเหล่านั้นที่ลอยวูบวาบวนเวียนเข้ามาใกล้ เขาจึงอุทานออกมาอย่างแตกตื่นไม่ต่างกัน ระยำแล้วไอ้แก้ว เวรแล้ว ป่าแถบนี้มีผีพวกนี้ได้ยังไงกันน่ะ ทั้งสองคว้าเอากระสุนอาคมออกมาจากย่ามผ้า เร่งร่ายบริกรรมอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูพรานสำทับลงไปในกระสุน จากนั้นจึงช่วยกันระดมยิงไปที่เหล่าดวงไฟผีขโมดดง แม้ว่ากระสุนอาคมหลายนัดจะทำร้ายพวกมันจนแตกดับไปหลายดวงแต่จำนวนของพวกมันกลับไม่ได้ลดลง พรานแก้วร่ายคาถาเรียกไฟอาคมให้พวยพุ่งออกมาใส่ผีขโมดดง จนมันแตกกระจายไปหลายดวงไฟ พรานสอนเองก็ร่ายอาคมเกาะแก้วกำบัง ป้องกันไม่ให้ฝูงผีขโมดที่มีรูปลักษณ์เป็นดวงไฟ พวกมันหลายตนที่ลอยเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่เมื่อประทะเข้ากับแนวม่านอาคม เสียงแตกระเบิดจึงดังขึ้นเป็นระยะ พร้อมกับเสียงแผดร้องที่โหยหวนดังลั่นออกมา เพียงไม่นานจำนวนของพวกมันก็ลดทอนลงไปไม่น้อย การต่อสู้ดำเนินไปนานหลายชั่วโมง จนในที่สุดเหล่าผีขโมดดงแตกพ่ายหนีหายกันไปทีละดวง จนกระทั่งหมดสิ้น แต่ทว่าทั้งสองที่หยุดพักเหนื่อยหอบกันได้เพียงชั่วครู่ พลันรู้สึกตัวว่าต้นไทรที่ตนเองกำลังเอนหลังพิงนั้น รู้สึกสั่นไหวสถานผิดปกติ พรานแก้วกับพรานสอนจึงรีบหันเหลียวมาดูสาเหตุ แต่พรานทั้งสองที่นั่งอยู่บนห้างมันก็พลันแหกปากร้องลั่น เมื่อจู่ๆพบส่วนหัวขนาดใหญ่ของงูจงอางที่แผ่พังพานโผล่กว้างขึ้นมาทางด้านข้าง พรานสอนผงะถอยแต่งูจงอางใหญ่มันก็รวดเร็ว พุ่งส่วนหัวจู่โจมตรงมาที่ร่างอย่างรวดเร็ว พรานสอนร้องลั่นด้วยความตกใจและเจ็บปวด เมื่อคมเขี้ยวที่เต็มไปด้วยพิษร้ายแรงฝังความคมแหลมลงไปที่ลำคอของมัน จากนั้นจึงม้วนลำตัวยาวขึ้นมาบนห้างเพื่อรัดพันร่างของพรานสอนเอาไว้อย่างแน่น เมื่อน้ำหนักเกินจะรับไหวมันจึงพังทลายลง ช่วยด้วยไอ้แก้วช่วยข้า พรานสอนพยายามส่งเสียงอย่างเจ็บปวดทุรนทุราย ซึ่งก็เป็นเสียงสุดท้ายที่พรานแก้วได้ยินดังออกมาจากปากของพรานสอน พรานแก้วพยายามที่จะลั่นลูกกระสุนเพื่อช่วยเหลือเพื่อน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่อาจที่จะลั่นไกออกไปได้ ทั้งคนทั้งงูต่างพันพัวชุลมุน จนมองไม่เห็นเป้าหมายที่จะส่งลูกกระสุนสังหารออกไป ผ่านไปชั่วครู่ร่างของพรานสอนที่นิ่งงันไปพักใหญ่ งูจงอางยักษ์จึงค่อยๆคลายวงรัดทีละน้อยสองตาที่แดงฉานของมันจ้องมองมาที่พรานแก้วที่กำลังประทับปืนลูกซองยาวเล็งไปที่ส่วนหัวของมัน และในพลันนั้นที่ริมโสตประสาทของพรานแก้ว พลันได้ยินเสียงที่แหบพร่าเสียงหนึ่ง ดังกรอกหูอย่างชัดเจน
เพื่อนรักของเจ้ามันสมควรแล้วที่จะต้องตาย เพราะมันบังอาจฆ่าบริวารแห่งข้า ข้าเห็นว่าเจ้ายังมีจิตเมตตา ไม่คิดฆ่าอย่างไร้ซึ่งเหตุผล ข้าจะให้โอกาสละเว้นชีวิตเจ้าเอาไว้ ฟ้าสาง รีบกลับออกไปจากป่าโดยเร็ว และชั่วชีวิตนี้อย่ากลับเข้ามายังป่าแห่งนี้เป็นอันขาด ไม่อย่างนั้น เจ้าจะต้องกลายเป็นบริวารแห่งข้า เสมือนกับเพื่อนของเจ้า เจ้าเข้าใจหรือไม่
งูยักษ์จ้องมองเขาเนิ่นนาน ก่อนจะค่อยๆลดส่วนหัวอย่างแช่มช้าลำพอง เลื้อยหายเข้าไปในป่าพงหญ้าที่หนาทึบ ฟ้าสางพรานแก้วรวบรวมสติ ถอดสร้อยของเพื่อนพรานที่อยู่ในคอ และเดินทางออกจากป่าด้วยหัวใจที่อิดโรย เพราะการสูญเสียเพื่อนพรานในครั้งนี้ และตกลงปลงใจว่านับตั้งแต่บัดนี้จะเลิกเป็นพรานป่าเลิกเข้าป่าล่าสัตว์ไปตลอดชีวิต
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมความหลอนอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะจ๊ะ